ต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
โอ้
มาถึงก็ลาภปากเลยนะคะ
ได้รับปากเลยงานนี้
อู้ได้กินปลาเผา
อร่อยอร่อย ขอบคุณพี่แดงนะ
อื
ได้กินเลย
ม
จ้า
กินไปแล้วหนึ่งตัวเลย
จริงเหรอ ใครตำส้มตำน้องมนต์บอก
ที่แรกที่แรกว่าให้น้องมนไปซื้อไก่บ้านมาต้มมาอะไรเงี้ย
คุณช่างนะติด ตั้งอินเทอร์เน็ตทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่แต่พอดีไก่ไม่มีก็
ของคุณลุง
น้องมนเอาปลามา
ใช่ใช่ทีมของ
ลุง ลุงพลลุงก็เอาไว้ให้ตัวหนึ่งแล้ว
แยกกันไว้แล้ว
แล้วก็ของคุณลุงน่าจะเก็บไว้แล้วเนาะ
นี่
กินหรือยัง
กินแล้วจะเอาเอา
เอ็นไม่เอ็นกินยัง
ของคุณลุง
เฮ้ย
เจ้านั่นแหละ
เอ็นกินยังเอ็นกินขนมจีนค่ะค่ะอืม
เนี่ยอยากกินไม่กินไปดูในคลิป
โอ้โห
โอ้
เราก็มัวแต่ไปซักผ้า
เฮ้ยกระเป๋าคุณเฟื่องน่ารักจัง
เอฟ ซี เอฟ ซี ให้ค่ะ
เออน่ารักนะเนี่ย
เอฟ ซี ซื้อให้
กินมัน
กระเป๋าราคาแพงๆตัวเองคงไม่มี
กินลูกคือหมูไม่ไม่มันน่ารักดี
เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ปู่ผ่องแซวเอสเอ็น
น่ารัก
คนสุรินทร์เมืองสร้างกินบ่มูบ่เหมือนเหมือนมู บ่เหมือนมูก็คือไม่เหมือนเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี บ่คือมูเข้าน่ะนะ
กินก็กินคือสร้างกินเนาะ
ปู่ก็อยากให้กินนะ เอฟ ซี เนาะ
เออมันไม่ได้ว่าหยดอดเนี่ย
ปู่ก็กลัวเอสเอ็น ตัวขนาดนี้ดูซิเริ่มตัวใหญ่มากแล้วเนี่ยแกก็กลัวเอสเอ็นจะอดผอมนะ เอฟ ซี
เขายกไว้
อดมากๆก็จะผอมมาสั่ง
ยกไว้แล้วมั้ง เพราะโมปั้มเลยไอเดินสายอะไรก็ แต่ก็คุ้มจังเลย เข้ามาทีเดียวลงก็ไม่รู้เป็นสิบจุดอย่างนี้เนาะ
อ่าแอดชิดมาแล้ว เอฟ ซี
กินเพื่อน ปูหน่อย
น้องแม่ไปยัง
ยัง
โฟร์แมนมาแล้ว โฟร์แมน โฟร์แมน
อยู่ไม่ย่อยย่อยว่ะ
ก็ เอาอินเทอร์เน็ตตั้งบนศาลาตั้งตรงนู้นครับมันต้องเดินสายไฟมา
ปากแปรดูคืนบ้านมองบุกเข้าบุจักเลย
หมดแล้วครับจากเนี่ยมาต้นต้นนี่จากต้นนี้ไปที่นู่นนะครับ
เขารู้จักเลย
เขาไม่รู้จักเลยรถที่ปากแปร แนวบ้านดู
เขาบอกว่าลูกยายย้อย
ยายย้อย
ก็เดี๋ยวค่อยจ้ำออกจากของกัปตันก็ได้ครับเพราะมันเป็นสายสองคูณห้า
กันนะคะเออวันนี้มีพี่เฟื่องมากินเป็นเพื่อนแล้วเนาะ ตอนนี้แม่ถิ่นก็เป็นกินเป็นเพื่อนปู่มาแล้ว
เราก็หยุดกิน
เพราะว่าเรา
กินทานเป็นเพื่อนคุณปู่แล้วนะคะตอนนี้คุณปู่ก็ทานเป็นเพื่อนอ๋อไม่ใช่ พี่เฟื่องก็ทานเป็นเพื่อนคุณปู่แทนแล้วนะคะ
มีคนมาแตะมือแล้วใช่ไหมแม่บุญทิน ลากจนลิ้น
เพราะว่า
ยาวออกมาแล้ว
มันเยอะก็เลยไม่มีใครกินก็เลยเอาอีกรอบ
ก็เหมือน ก็เหมือนกับเราเน้นกินผัก
มุมนี้มุมกิน
อิ่มได้ยังครับปู่
ไม่มา
ไม่ของหนูมันมีของลูกด้วย หนูเลยใช้ตัวนี้
แล้วก็ได้โปรตีนจากปลาทำให้ไม่อ้วน
เมียงปลาเผา
มันเยอะมากเลยน้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยว
เมี่ยงปลาเผานะ
ไม่ถ้าใครผิดก็
แบ่งให้ลุงก่อน
เคลียร์กันไป
มานั่งอดิ
เพราะว่าของใครของมันเด้
ไม่ยังอ่ะ
เขามีการแบ่ง
มา
เอาเลย
กับพี่เฟื่อง
เออกันอะไรต้องคุยกันเด้อพี่น้อง
เขาก็หูเขาก็หุ้นกันทั้งนั้นแหละ
ก็เราใจเย็นๆป้าไปบ้าง
เยอะเกิน
เดี๋ยวเรา
เพราะว่าปู่ลุงยังไม่ได้น้ำจิ้ม
ระวังค่ะเราก็
ไม่ได้บ้านเราออกหมดเลย
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ไม่เป็นไรเทคืน
โอเคค่ะ
ก็ไม่ใช่ปัญหา
โอเคนะคะ เอฟ ซี โอ้โหแม่บุญทินตักน้ำจิ้ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
โจ้
ฮะ
ไอ้โจ้ข้ามน้ำไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเคพี่ชัยว่าจะ
แต่ไฟตกน้ำบ่
ครับพี่ชัย
อ๋อมานี่ก่อน
ถ้าเดินมานี่ก่อนเดี๋ยวก็
เอาเป็นม้วนไปครับไปสาย ข้ามไอ้นี่ไปด้วยเหรอเนี่ย ข้ามไอ้ไอ้เนี่ย จะโยนไอ้นี่ข้ามมาก่อน เพราะว่านั้นเป็นม้วนมันจะยากไง
เออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โจ้
นั่นก็เอาข้ามไหม
พี่พี่ชัยเราเราไปเริ่มมาจากนู่นเลยดีกว่า
เจนเจอหรือยังอ่ะ
หมดแล้วอันนี้เป็นม้วนอยู่ผมเดินข้ามนี้เฉย
ถ้างั้นเราต้องเอาสูงไว้ก่อนกับตัน
ใช่เอาไปเลยนี่เหรอทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ
เออนี่พี่
ผมก็ต้องโยนข้ามนู้นมาก่อนบอก
เผื่อว่าอนาคตอันนี้พังเราจะได้ไม่ต้อง
นี่นี่กัปตันเอาใส่
ม้วนหมุนเข้าไปพวกไม่ไม่เจ้าโยนโยนไปข้ามนู้นนะนะ เอางามใหญ่เนี่ยเหรอครับ
ปล่อยไว้จะ
ต้องขึ้นนู่นโอ้สูงโคตร
มันไม่มีแบบระบบของคอ
นี่ไงเราใช้
ยาข้าง
พี่ชัยพี่ชัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามีบันไดของไอ้ที่โอทีอ่ะพี่
เออ
ยืมเข้ามาก่อน
เกี่ยว นัวนัว นัว นัวนัวไปเอาบันไดที่โอที่มาเนี่ย เขายืมเนี่ยเฮ้ยพระจันยืมแป๊บเดียวเขาสิร้อยสาย จริงๆอ่ะผม
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวกิน
แต่สดนะ
เราเราดึงไปให้ถึงเลย
เอาไปเด็กน้อยใบกินเฮี้ยนก็ได้
เด็กน้อยเหรอแบ่งไว้ให้เด็ก
โอ้โหเฮ้ยบันไดที่โอทีโอ้มันดับเครื่อง โจโจ้
เฮ้ยเอารถจริงๆด้วย
โจยืมบันไดช่างมาหน่อยดิ
โจ้ อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชัยเดี๋ยวผมไปเอา
เดี๋ยวกับเบิดแล้วพ่อแล้ว
จริงๆเราต้องล้อจากมุมนู้นอ่ะจากนู้นมานี่ก็ต้องไปนู่นดีกว่ามั้ง
เนี่ยเนี่ย
คอมเฮาดึงดึง ดูที่ข้ามกิน
ปูกินผักเยอะๆไหม
บอก
โอ้
นี่ตัวเป็นตัวแรกและอันนี้ตัวสอง
อะไรบัตรอะไร
อันนี้ตัวที่สอง
โกไล ขอให้ชัวร์
โกโก้ไลท์มีน้องปอน
ถ้า
ตอนแรกนึกว่าเดิน
แม่ดารอบแรกเนาะ ก็พวกเรา
สายไฟ
ที่พวกเราลามมาถึงตัวที่สอง
โอ้ลุงตั้งสองจุดใช่ไหมศาลามีตัวนี้กับตรงนู้น
โอ้ยค่อยเอามาเช็ดโอ้มันติดมาตาม
ดินยังไม่
แล้ว
โกไล
ของคอยเฮียนะ
นี่ครับบอกว่าผมต้องเข้าทั้งพีเด้
นี่นี่นี่
นี่เหรอครับทางนี้เหรอ
โกไลมาอีกแล้ว
อดิศรต้องมาทางนี้ครับผมต้องร้อยจากผม
โกไลกล่องอิ่มแล้วกล่องอยู่ที่ตรงนี้ไหมของโกไลอ่ะ
มันมาอีกแล้ว มาโจ้
เออตรงนี้อันหนึ่ง
เอาลบแล้วผมกินผมยังขนาด
โอ้ยนอ
รถมาเปิดเลยขึ้นเลย
ลุงเออเลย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 
ลบไปได้เลยลบไปได้
นี่นะ
รถไม่ได้เลย
พ่อกำลังอร่อยเชียว
เอาผมขึ้นรถมาใส่เลย
แล้วเราจะไปทางไหนกันเนี่ย
เว้ยก็จะเฮ็ดอยู่ตั้งนานไปแล้วก็จะ
กลัวไม้ไผ่อันบน
ให้เจ้าก็แป๊บเดียวละ
ไม่เป็นไรเขาใช้
รับน้ำหนักแต่แต่
ใช้ตัวเบา ชาตัวเบา
โอซาลาจะตั้งตรงนี้หลังนึง
ครับ
ติดกล่องตรงนี้ด้วยก็ได้หนึ่ง
ไม่มียังไม่มีเจ้าภาพครับ ถ้าใครมีเจ้าภาพก็จองเลยครับ
ตรงนี้มันจะอยู่หน้ากาแฟ
ยังไม่มีเจ้าภาพ
เอาก็ไปติดต่อเขาเลยแหละ
ต้องข้ามไปนู่นเลยเนี่ย
ใช่ ถ้าใครติดตรงนี้จะได้อยู่ใกล้กาแฟ
ครับ
ลง ลงลงอาบน้ำอัด
สูงไปไหมครับ
อัดกับต้นไม้
ได้ได้
ไม่เป็นไรพี่เอาเผื่อไว้
ให้มันคุ้ม
สูงนี่เลยนะ
เออ
อัดรั่ว ตัวนี้มันพอดีแล้ว อัดมันไว้ใส่มัน
ต้องข้ามซุ้มไปนี่อีกอ่ะ
เอาให้มันแม่แปรหล่นข้าง
พี่ชัยลงมาเลยก็ได้ดึงเอาพี่
ดึงเอาหล่นข้าง
เออดึงเอาดึงเอา
ยายโจ้
เวลาอยู่ตรงไหน
เราเอายกข้ามซุ้มแล้วให้ก้าวดึงไปรอแล้ว
แปดสิบเจ็ดแล้วแปดสี่เจ็ด
ให้หนูด้วย
พี่จะได้เช็คระยะสาย
กดเลยใช่ไหม
อันนี้มันสิบห้าสิบเมตร